ให้พระเจ้าศรีธรรมโศกได้โปรดเมตตาเปิดพระเนตรพระกรรณท่าน ส่องกำลังบารมีปกปกป้องรักษาลูกหลานของท่านให้ปลอดภัย อย่าได้เกิดเหตุเพศภัยกันที่ไม่สมควรจะได้เกิดขึ้น และพร้อมกันนี้ก็เป็นการสิริสุปมัสดุพระพุทธศาสนยุคอ่าน นับจำเดิมเริ่มแถวพันดับขันธปรินิพพาน แห่งองค์สมเด็จพระศากยมุนีศรีสันเพชรอันเลิศล้น ใต้ต้นไม้รังทั้งคู่ ทั้งแนบแทบชิดอยู่เมืองกุสินาราราชธานี ในปีมะเสงเพ็ญเดือนหก เบญจศกกิมหันใกล้จะรุ่ง พระอาทิตย์ก็พวยพุ่งรุ่งสว่างย่างเข้ามาแล้ว เสียงโคคีลาคาไข่แก้วก็เชี่ยวแช่วการกันกระชันรุ่ง เมื่อนั้นพระพุทธองค์ทรงสู่นิโรธข้าวสมาบัติดับขันธปรินิพพาน ผ่านเวลาล่วงผ่านแล้วตามลำดับนับกำหนดได้ สองพันห้าร้อยหกสิบหก พระพรรษา ปัจจุบันสมัยตุลาคมมาสุรทินที่ ยี่สิบสี่ พุทธวร มีนัยยะอันท่านพุทธบริษัท ที่มาร่วมทอดกฐินทานวัดเขาเหล็กเพิงกำหนดนับได้ด้วยประการฉะนี้ เพราะฉะนั้นต่อแต่นี้ไป สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีที่ลงลาลับจากพวกเราไปไม่หวนกลับเข้าสู่แดนนิพพาน ยังมีพระธรรมคำสอนพอสว่างในใจ ให้เอาหัวใจแห่งความศรัทธาเชื่อกลับมาท่านทั้งหลาย อย่าเชื่อโลกนี้ให้หมด เพราะถ้าเชื่อหมดพวกท่านก็จะหมดใจ เอาใจที่มีอยู่ที่เหลือนี้ให้รีบบำเพ็ญทานศีลภาวนาตามกำลังที่ทำได้ มีแล้วให้ไม่แล้วหามีปัญหาช่วยกันแค่ ชีวิตของพวกเราทั้งหลายก็จะแก้ปัญหากันพร้อมกัน โอกาสนี้ในนามคณะสงฆ์วัดเขาเหล็กก็ขออนุโมทนาทุกบุญทุกกุศลทุกอย่างที่เกิดขึ้นที่ท่านได้บำเพ็ญ ให้สะท้อนย้อนกลับไปถึงท่านพิพัฒน์รัตกิจประการ ดรนาทีรัตกิจประการเสนาบดีองค์กฐินทานในปีนี้ และบรรดาสาธุชนผู้มีใจได้ร่วมบริจาคทรัพย์สินข้าวของเงินทองผ้าไตรจีวรกำลังกายกำลังใจทุกอย่างพร้อมกันที่มานั้น อานิสงส์ที่เกิดขึ้นจากกฐินทานที่พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ดีแล้วนั้นมีมากน้อยประการหาไม่ได้ ให้สะท้อนย้อนกลับปกปักรักษาสาธุชนญาติโยมทั้งหลาย ให้นิราศโทษนิราศทุกข์นิราศภัย พยันอันตรายใดๆจะเกิดแก่ท่านทั้งหลายท่านทั้งหลายนึกปรารถนาประสงค์จำนงใดด้วยอำนาจกุศลกฐินทานของวัดโกเหล็กในปีนี้จงช่วยดลบันดาลให้ท่านทั้งหลายประสบความสำเร็จประสบความสำเร็จ ประสบความสำเร็จดังมุ่งมั่นปรารถนาทุกท่านทุกคนเถิด ยะ